ตามกำหนดการตอนนี้คือเราวางแผนตามที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้ว มีกำหนดการอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากนี้ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะเอ่อเอาตั้งแต่วันนี้นะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับก็ศพก็จะมาจากบุรีรัมย์นะครับประมาณเก้าโมง นะครับประมาณเก้าโมงก็มาถึงนี่ก็น่าจะประมาณสักบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมง นะครับพอเสร็จแล้วก็เอ่อมาจัดสถานที่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้คงยังไม่มีพิธีรดน้ำอะไรต่างๆนะครับก็ต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมนิดนึง ก็จะเริ่ม พิธีก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เอ่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ น.นะครับจะมีการเอ่อรดน้ำนะครับแล้วก็ เอ่อเวลาทุ่มตรงนะครับก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรม นะครับ แล้วก็เอ่อทั้งหมด ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดคืนนะครับยกเว้นวันรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์นะครับที่ที่ยกเว้นยกเว้นวันหนึ่งนะครับ
แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับ จะมีการเอ่อบรรจุหรือเก็บไว้หรือดำเนินการ
ก็คงคงคงต้องเก็บไว้ก่อนนะครับรอก็เรียกว่ารอเลิกสะดวกอีกทีนึง
ที่เผาเลย
นะครับว่าเออจะทำยังไงนะครับ
ท่านรัฐมนตรีคะได้มีการขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพหรือว่า
กำลังดำเนินการอยู่ครับกำลังดำเนินการอยู่
แต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบหรือว่ายังไม่เสร็จเป็นหมดสิ้นกระบวนการถูกไหม
ไม่ถึงไม่ถึงกระบวน
หมายถึงเรื่องน้ำน้ำของ
กำลังดำเนินการ ดำเนินการขออยู่นะครับ
เห็นเห็นว่าคืนแรกเนี่ยจะทำเฉพาะญาติแล้วก็เอ่อ
คือคืออย่างนี้ฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อวันนี้วันนี้ก็โดยเราก็พูดกันว่า ญาติใน บ้านลูกน้องอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะครับหาร่วมไว้อะไรกันในลักษณะครอบครัว นะครับลักษณะอย่างนั้นมากกว่า
แล้วหลังจากนั้นเปิดให้ประชาชนเข้าไปวันไหน
นะครับ พรุ่งนี้ไงฮะ นะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ท่านรัฐมนตรีคะวันนี้มีบรรดารัฐมนตรีหรือว่าผู้ใหญ่ภายในพรรคอะไรเงี้ยแจ้งความประสงค์ที่จะมาร่วม
นายกมาไหมคะ
ยังยังไม่มีฮะยังไม่มี ยัง
คุณ
ท่าน
ไม่มี
อนุทิน
หัวหน้าพรรคจะมาไหมครับ
ก็เดี๋ยว ตอนนี้กำลังขอขอขอดูคิวท่านอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ได้ประสานกันไปแล้วนะครับว่าท่านจะว่าง วันไหนช่วงไหนก็จะไปกลับเรียนท่านนะครับเรียนเชิญท่าน
เบื้องเบื้องต้นได้คุยกับท่านนี้ท่านว่ายังไงบ้าง
เอ่อท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพียงแต่ว่าขอให้พวกเราเนี่ย มีความตั้งใจแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับที่จะดำเนินการกันต่อไปนะครับ
หมายถึงเรื่องการเลือกตั้งถูกไหมคะ
ข่าวนี้มันจะมีผลกระทบเรื่องของการเมืองเรื่องของพรรคเรื่องของอะไรไหมคะ
คือคือตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องพรรคนะครับมันมันควรจะเลิกพูดกันได้แล้วเพราะว่ามันจะสมัครวันจันทร์นี้แล้ว นะครับมันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับก็เป็นไปตามนี้เพียงแต่ว่า ก็ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่า เออทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้าเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรือที่ลอยอยู่ในแม่น้ำนะคนคัดท้ายไม่มี นะครับ แต่ว่าทีมงานทุกคนก็ เขาเรียกอะไรมีจิตใจเดียวกันนะครับ
วันนี้คนคัด
ตอนนี้เหมือนขาดกำลังใจไหมคะในการ
เอ่อผมผมเชื่อว่า ทุกคนทีมงานทุกคนเนี่ยเขาเข้าใจ นะครับเขาเข้าใจว่า คุณเอ๋ต้องการอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็เขาเองก็คงจะ ทำให้ได้ได้ตามที่คุณเอ๋ต้องการ
แต่ คุณเอกเคยบอกกับทีมงานอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องนำสิ่งนี้ไป ผลักดันให้ได้ในการเลือกตั้งรอบนี้
ไม่ฮะคือท่านท่านเพียงแต่ว่าขอให้เราทำงานกันอย่างเต็มความสามารถ นะครับทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
ตอนนี้ขวัญกำลังใจในทีมเป็นไงบ้างคะสสบรรดาผู้สมัครต่างๆค่ะ
ก็ทุกคนก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าเรื่องฝันกำลังใจทุกคนเสียฝันนะครับแต่ว่าทุกคนไม่เสียกำลังใจ นะครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงถึงว่าแบบ แต่ละคนได้ได้มีการพูดยังไงมาเรื่องแบบกระทันหันมากใช่ไหมคะ
คือมันเร็วไปหน่อย เราไม่ได้เป็นการเตรียมตัว นะครับมัน
คุณแม่ไม่ต้องไหว้ครับคุณแม่ไม่ต้อง ไม่ต้องโยมไม่ต้อง